คนหนึ่งจู่ๆก็กระโดดมาเกาะหน้ารถเก๋งแล้วเขาอ้างเลยรถถูกขโมย
อืม
แล้วก็บอกเลยนะครับมันมีรถอีกคันหนึ่งไล่ตามมาต่อโอ้โหระทึกจริงๆเหตุการณ์นี้ครับ ยังไงอะคุณผู้ชมนี่ดูฮะ
อันตรายมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเกาะอยู่แบบนี้เลย
เออ
แล้วคือเจ้าตัวบอกว่ารถเนี่ยถูกขโมยนี่ครับแล้วก็เห็นรถเนี่ยขับตามมาต่อสร้างความหวาดเสียวมากนะครับคลิปนี้เหตุการณ์ที่ชายหนุ่มคนหนึ่งเกาะอยู่หน้ากระโปรงรถขณะที่รถคันนั้นเขาก็เปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับบนถนนสาย 7 มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนสุขุมวิทตัวเมืองพัทยาท่ามกลางความตกอกตกใจของคนที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็คนเห็นเหตุการณ์เยอะมากนะครับผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยโดนขโมยรถ รถเขาจอดกลางมอเตอร์เวย์แล้วก็กระโดดเกาะรถที่โดนขโมยมาไปเรื่อยๆมุ่งหน้าไปทางพัทยากลางเหตุมันเกิดตอนประมาณ 3 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวครับก็ลงพื้นที่ไปตอนกลางคืนเลยบริเวณใต้สะพานสาย 7 ตอน 5 ขาเข้าเมืองพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีไปเจอผู้ชายคนนี้น้องคนที่กระโดดเกาะฝากระโปรงรถคือเห็นบอกว่าอ้าวจุดไปที่จุดนี้นะแต่ไม่เจอตัว หนุ่มคนนี้ฮะแต่ก็รถมันก็หายไปด้วยหนุ่มก็หายไปทีนี้เราไปพูดคุยนะครับกับคุณพงศธรแต่งแดนอายุ 19 ปีวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่าเห็นชายคนหนึ่งครับพี่เกาะหน้ารถมาตั้งแต่นู่นเลยบนสะพานมอเตอร์เวย์แล้วรถก็ค่อยๆชะลอแล้วก็หยุดเลยหน้าวินมอเตอร์ไซค์เป็นนิดนึงผมกับเพื่อนพยายามจะเข้าวิ่งเข้าไปช่วยเหลือแต่ไม่ทันครับเพราะว่ารถคันนี้เร่งเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็วลองฟังเสียงน้องๆวินมอเตอร์ไซค์ดูหน่อยนะครับ
เราเจอเหตุการณ์ที่ว่ามีคนเกาะหน้ารถยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มแรกได้ยินเสียงบีบแตรมาจากทางลงมอเตอร์เวย์ครับแล้วก็มีรถสองคันครับเป็นรถเก๋งสองคันครับ
อืม
คันแรกมีผู้ชายเกาะ หน้ารถมาครับแล้วก็
ครับ
เก๋งคันด้านหลังบีบแตรตามครับ
อืมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราทำไงต่อ
ก็วิ่งไปดูครับแต่ว่าไปไม่ทันเขาก็ขี่ไปเลย
หรอแล้วเราได้ตามไปดูเขาไหมตอนนั้น
ไม่ได้ตามไปดูครับ
แล้ว จากข้อความที่เขาสื่อสารลงมาเราพอจะจับข้อความได้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไร บน
ไม่ได้
ผู้ชายที่อยู่หน้ารถครับเขาได้บอกไหมว่า
เขาไม่ได้พูดแล้วเขาเกาะรถอย่างเดียวเลยครับแล้วก็คนขับก็ขับไปเลยครับ เร็วเร็วมากเลย
แล้วหลังจากนั้นก็เราก็
โอ้โหหลายคนบอกเลยน้องออกัสบอกสไปเดอร์แมนหรือเปล่ามาเกาะหน้ารถแบบนี้บางคนบอกเอ้ยหาทำไปทั่วเลยนะอย่าหาทำเลยบ้าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับทีนี้น้องวินมอเตอร์ไซค์ครับน้องพงศธรก็บอกตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละไปติดตามดูสถานการณ์แต่มันติดภารกิจตอนที่มันมีผู้โดยสารพอดีเลย
เออ
เบื้องต้นณตอนนี้ยังไม่พบรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือได้รับความเสียหายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไม่มีการแจ้งความที่เกี่ยวข้องทางเจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงจากคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สอบถามพยานในที่เกิดเหตุเพื่อหาข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะคุณผู้ชมจนถึงขณะนี้ว่าการที่ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจกระโดดเกาะอยู่ที่หน้ากระโปรงรถแบบนี้เพื่ออะไรและทำไปทำไมด้วย
อืม